นะครับไม่ได้มารีวิวกันสนานเลยทีเดียวนะฮะวันนี้มาพบกับฝั่ง เมอร์โดนะฮะ Château Latour Canet นะครับวินเทจที่ 2016 นะฮะตัวนี้เป็นองุ่น3สายพันธุ์ผสมนะครับมีกาบาเน่ซูวิยองเมอร์โลแล้วก็เปอร์ติต เปโดนะครับจุกก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาแน่นอนนะฮะตัวนี้เป็น Grand Cru Classé นะฮะก็ถือว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสไตล์ Grand Cru นั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของสีน้องนะครับ แน่นอนนะฮะ ออกแดงเข้มนะครับ ฉลับเฉลื่อมไปทางม่วงเล็กน้อยนะฮะตัวนี้ผม decant ไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ โอ้โห พระเจ้าขนาดกลิ่นนะฮะ หอมมากๆเลยนะครับกลิ่นของผลไม้สุกเป็นพวกกลุ่ม เบอร์รี่นะฮะ โอ้หอมมากอ่ะลองดู โอ้สัมผัสนะครับนี่ ยังไม่ finish เลยนะครับยังอยู่เลยนะครับอยู่ในนี้อยู่เลยนะครับ รสชาติกลมกลืนมากนะครับ สำหรับ ฉลากนี้ วินเทจนี้กับ รสชาติแบบนี้ น่าสนใจครับ